สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับวันสบายๆกับนายประพินวิทย์อีกครั้งนะครับ คลิปนี้แนะนำ ในส่วนของตัวกล้อง เอส เจ Legend นะครับ ตัวนี้ ที่ใช้งานถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ที่ลง YouTube ครับ เป็นกล้องที่ใช้อยู่ตัวปัจจุบันนะครับ SJCAM เอส เจ หก นะครับ ตัวนี้ มีคุณสมบัติอะไรนะครับ ดูจากที่กล่อง นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่แน่ๆมาแล้วครับ สามสิบ เมตรนะครับ ตัวกันน้ำ นะครับ กันน้ำได้ลึก สามสิบ เมตรนะครับ สองหน้าจอนะครับ front กับ back นะครับ ตัวนี้ anti สั่นสะเทือนนะครับ ตัวนี้ สี่ เค นะครับ ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ High Definition นะครับ และที่สำคัญเลยตัวนี้ นะครับ Wi-Fi ครับ ตัวนี้ครับ Wi-Fi มาดูข้างกล่องนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของ ตัวอุปกรณ์ที่เขาติดมาให้กับกล้องตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดจากข้างหลัง นะครับ นะครับ ตัวนี้จะมีซีเรียลสินค้าอยู่นะครับ ในส่วนของร้านที่ซื้อหรือราคาไง เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับ ก็ สนใจเข้าไปลองติดตามดูได้ครับ SJCAM นะครับ ตัวนี้รองรับทั้ง iOS แล้วก็ ตัว Android ด้วยนะครับ ครับ Google Play Store นะครับ ตัวนี้ เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันมาใช้งานได้ ครับ ตัวนี้ก็มีสแตมป์ติดมาให้ที่ตัวกล่องครับ ตัวนี้สินค้าถูกต้อง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ข้างในดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อนุญาตวางไว้นี่ครับ เปิดกล่องมาครับ ตัวนี้รูป packing ก็ดูดีนะครับ เปิดด้านบนกันก่อนดีกว่า ด้านบนจะมีในส่วนของ เป็นตัวยึด ในส่วนของพวกหมวกพวกอะไรเงี้ยนะครับ ที่เห็นอยู่นะ สองตัวนะครับ มีสลักล็อก ใช้ยึดพวกอุปกรณ์ต่างๆได้ครับ สามารถติดได้หลายอย่างนะครับ อ่า ตัวนี้มีที่มาก็ นี้เป็นกรอบติดกับพวกในส่วนของโดรนหรืออะไรนะครับ พวกจักรยาน พวกโดรนพวกเนี้ยนะฮะ ที่ใช้กันนะครับ ติดขอบใส่ไปเงี้ยนะครับ นี้กรอบกันน้ำครับ ที่บอกว่าลึก สามสิบ เมตรนะครับ ก็จะมีปุ่มให้กดนะเวลาปลดล็อกก็เนี่ยดันตรงนี้เข้ามาแล้วก็ยกออกนะครับ ตัวนี้นะครับ กรอบกันน้ำดูสวยเก๋มากครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกเทปกาวนะครับ แถมมาด้วยติด อันนี้จะเป็นที่ยึดกับพวกไม้เซลฟี่หรืออะไรสักอย่างที่เป็นขากล้องมาตรฐานทั่วไป นี้ยึดติดกับแฮนด์หรือแฮนด์มอเตอร์ไซค์จักรยานนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวเป็นข้อต่อนะครับ เผื่อปรับระดับปรับเอียงอะไรได้นะครับ เนี่ยฮะ ให้มาประมาณ สองถึงสาม อัน ตัวล็อกนะครับ เป็นแบบสไลด์นะครับ แล้วก็มีฝาสำรองให้นะครับ ตัวกันน้ำค่อนข้างจะดีมาก อ่า มีสติ๊กเกอร์มาให้นะครับ นี่ แล้วก็คู่มือนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ คู่มือการใช้งาน ก็ที่แถมมาก็มีเท่านี้นะครับ อุปกรณ์ค่อนข้างจะเยอะอยู่ เรามาชมกันว่า ในส่วนของตัวกล้องเองเนี่ย มีอะไรมั่งนะครับ ใส่นี้ไปก่อนนะครับ ตอนใส่ใส่ไม่เหมือนเดิมอีกครับ พี่น้องคู่นะครับโอเคน่าจะได้ ทำออกมาดีมากนะครับ ตัวนี้ โอเคเลยทีเดียว โอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของตัวกล้องนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ที่บอกว่าสองจอนะครับ จะมีจอหน้าแล้วก็ในส่วนของจอหลังนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะมีการใช้งานไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นเทปนะครับ ผมไม่อยากแกะออกทั้งหมดอ่ะ มันเป็นจอทัชสกรีนนะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มใช้งาน นะครับ ปุ่มเซตค่าต่างๆ โหมด ปุ่ม power นะครับ เดี๋ยวปรับให้ชัดนิดนึงโอเคครับ ชัดแล้ว ปุ่ม power พร้อมไฟนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเลนส์ อันนี้ปุ่มกดบันทึกนะครับ record มีไฟบอกสถานะมันกระพริบ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ กับ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวนี้จะเป็นการ์ด โอ้ย เด้งแรงมาก นะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดเสียบเข้าไป ไมโครโฟนพร้อมลำโพงนะครับ ตรงนี้ ข้างใต้ก็จะมีตัวยึด สำหรับขากล้องที่เป็นมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นฝาแบตนะครับ ใช้เลื่อนนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นนะครับ ตัวแบต ค่อนข้างจะ แน่นนะครับ เดี๋ยวผมลองดึงออกให้นะครับ นะครับ อืม นี่คือตัวแบต แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ สามจุดแปด โวลต์ พันมิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ คือขั้วแบตนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ดูค่อนข้างจะมาตรฐานดี ก็สมราคาครับ ปิดแล้วก็เลื่อนสไลด์กลับเข้าไปครับ อ่าเดี๋ยวลองมาเปิดดูกันนะครับ ก็ใช้การกดค้างประมาณห้าวิครับ แล้วก็ปล่อยครับ อ่าหน้าจอหลัก หน้าจอด้านหน้าจะขึ้น ในส่วนของโหมดที่ใช้อยู่คือวิดีโอ สี่ เค ยี่สิบสี่ เฟรม นะครับ ตัวนี้บันทึก record ศูนย์ศูนย์ศูนย์ อยู่นะครับ เวลา อันนี้ก็เป็นวันที่ นะครับ นี่ก็บอกสถานะในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ เนี่ยไฟจะเป็นสีแดงขึ้น นี้หน้าจอหลักนะครับ นี่หน้าจอหลัก ซึ่งตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับ เพราะว่าเป็นตัวทัชสกรีนนะครับ ค่อนข้างจะ ใช้งานง่ายเลยทีเดียว นะครับ แตะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ โหมดเขาก็จะขึ้นมาครับ มีความละเอียดของวิดีโอครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยตั้งแต่ เอาตั้งแต่ข้างล่างเลยแล้วกันเนาะ อืม เนี่ย ก็จะมีโหมดตั้งแต่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ เรื่อยไปเลยนะครับ ขึ้นมาจนถึง มี หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ จนถึง สอง เค สี่ เค ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ สอง เค สามสิบ เฟรมนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนภาษา มีเปลี่ยนภาษา มีวันที่ วันและเวลานะครับ format ตัว memory อ่า โหมด เอฟ พี วี โหมด ที วี นี่ครับ บันทึกเมื่อเปิด อะไรเงี้ยนะครับ ก็ มีให้เลือกใช้เยอะมากครับ มีฟังก์ชัน อ่า เวอร์ชันตอนนี้ ตัวนี้ผมเพิ่งจะ แฟลชเฟิร์มแวร์เข้าไปนะครับ เป็น หนึ่ง จุดสี่สาม นะครับ นอกจากเป็นทัชสกรีนแล้วเนี่ย เรายังแตะตรงนี้ได้อีกนะครับ นี่ ครับ ภาพนิ่ง นะครับ โหมดรถยนต์ ดำน้ำนะครับ ภาพนิ่ง อ่า ได้สารพัดครับ โอเค แล้วก็ในส่วนที่สำคัญที่สุดคือ Wi-Fi นะครับ อันนี้เดี๋ยวพูดถึงกันนิดนึง ให้กดตรงนี้ครับ อืม ตัวนี้ครับ Wi-Fi นะครับ ก็จะบอกในส่วนของ ตัว เอส เอส ไอ ดี นะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ Password ที่ใช้ในการล็อก Connect นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ต้องโหลดใช้กับแอปพลิเคชัน ในมือถือนะครับ ใช้ได้ ก็ลอง หาข้อมูลดูนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจนะครับ แต่ถามว่าตัวนี้ใช้ดีไหม ผมว่าดีเลยแหละ ภาพชัดมากครับ ก็คลิปวิดีโอส่วนใหญ่ที่ผมใช้ที่ลง YouTube อยู่นะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับ ในช่อง wansbaisbaigupnyepapinwit นะครับ ก็จะมีในส่วนของการ ถ่ายด้วยกล้องตัวนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่มีเวลาลงอยู่มุมด้านซ้ายมือครับ นะครับจะเป็นตัวนี้ถ่าย ก็จะมีเป็นบางคลิปที่เป็นภาพสั่นสะเทือนนะครับ เหมือนคลิปมอเตอร์ไซค์พวกอะไรเงี้ย อาจจะ ตัว การสะเทือน ก็จะใช้งานไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับยังติดตั้งไม่ดีเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ภาพสะเทือนออกมามั่ง แต่ภาพจริงๆเขาเนี่ย เนี่ยไวนะ นี่ครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะมี วิดีโอตัวอย่างให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆชมกันว่าภาพจะเป็นยังไง ก็ลองติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไว้รับชมวิดีโอก็ ช่วงนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม wansbaisbaigupnyepapinwit นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ